อ่าจริงๆประกันทั้งหมดเนี่ยทำตายแล้วได้เงินอยู่แล้ว
แต่ไม่ตายดีกว่าไหมครับ
ถูกต้องครับ ไม่มีใครอยากลองนะ
อืม
เราลองนึกถึงภาพของสถาบันการเงิน
อืม
อย่างเช่นธนาคารหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ ครับ
ธรรมชาติของธนาคารเนี่ยก็คือตามที่เรารู้จักกันเลยทั่วๆไป
ครับ
เงินไปฝากดอกเบี้ย
อืม
ไปกด เอ ที เอ็ม ไปถอนเงินเมื่อไหร่ก็ได้
อาใช่ๆ
มันคือความสะดวกสภาพคล่องได้ตลอด
เดี๋ยวนี้มีแอปพลิเคชัน
เลย ยิ่งง่ายเลย
สบายเลย
อันนี้คือรูปแบบของสถาบันการเงินที่เราเรียกกันว่าธนาคารนะ
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าในรูปแบบกรมธรรม์เนาะเราเรียกกันว่าการออมเงินในรูปแบบกรมธรรม์เนี่ย
อืม
มันจะมีสัญญาของมันนะธนาคารจะมีฝากประจำ
อาประจำ
อ่ามันจะมีฝากประจำสามสิบหกเดือน
สิบสอง เดือนสามเดือน
อะไรอย่างนี้
ใช่ ๆ ๆ
และในช่วงนั้นห้ามไปถอนถ้าถอน
ต้องให้ครบกำหนด
ถ้าถ้าถอนอาจจะขาดทุนด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นในรูปแบบของไอการออมออมในประกันเนี่ยก็เหมือนกันผมมองว่ามันเป็นการฝึกวินัยนะประกันที่เราเรียกกันว่าเป็นประกันที่อยู่ในรูปแบบการออมเงินเนี่ยยกตัวอย่างนะ
ครับ
เราจะต้องออมเงินในประกันเนี่ยประมาณสักเจ็ดปีแต่ไม่ไม่ได้หมายความว่าพอครบเจ็ดปีแล้วเราไปเอาเงินออกมานะซึ่งในสัญญานั้นอ่ะเขาให้ออมเจ็ดปีก็จริงแต่ว่าระยะสัญญาที่เราจะต้องรอก่อนที่จะเอาเงินออกมาแล้วก็ได้ผลประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยอาจจะยี่สิบปีก็ได้
หมายความว่า ออมเงิน เจ็ด ปี
อ่าแล้วก็รอ
รออีกถึง ยี่สิบ ปี
อืมถึงจะเอาเงินออกมาได้
เอาเงินออกมาได้
นี่คือความยากของมันไงแต่ทีนี้เนี่ยถ้าใครที่สามารถอดทนรอคอยอดเปรี้ยวไว้กินหวานตอนนั้นน่ะคุณจะได้ผลตอบแทนที่มหาศาลเลยมันเอาออกมายากไง
ครับ
พอพอมันยากฟิลเข้าใจเข้าใจไหมแบบเวลาเราทำงานยากๆเนี่ยแต่ถ้าเราทำสำเร็จนี่ผลตอบแทนมหาศาลนะ
ใช่ คุณเอ็มหมายความว่าการที่เราจะออมเงินกับสถาบันการเงินที่เรียกว่ากรมธรรม์หรือหรือบริษัทประกัน เราต้องมีความอดทน
อดทน
เพื่อจะให้ได้รับผลตอบแทน
ใช่ครับ
อย่างคุ้มค่า
ใช่
ในวันสิ้นสุดสัญญา
ใช่
อย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
อื
ซึ่งถ้าสมมติเอาเมื่อเคสเมื่อกี้นะสมมติว่ายี่สิบปีเนี่ย
ม ครับ
เราก็ได้เงินก้อนออกมาแหละแต่ว่าถ้าระหว่างยี่สิบปีนั้นถ้าเกิดเราเสียชีวิตนะ
อืม
เราก็ได้เงินประกันชีวิตเหมือนกับอันแรก
ครับ
อ่าจริงๆประกันทั้งหมดเนี่ยทำตายแล้วได้เงินอยู่แล้ว
แต่ไม่ตายดีกว่าไหมครับ
ถูกถูกต้องครับไม่มีใครอยากลองนะ
อืมอืม
จริงๆมันดีหมดสถาบันการเงินทุกที่ดีหมดมันคือเงินของเราแต่ว่าเราในฐานะที่เราเป็นเจ้าของเงินนะเนาะบางทีเราก็ต้องเลือกที่จะลงทุนให้ตัวเองในในรูปแบบไหนอันนี้เรามันอยู่ที่การตัดสินใจของตัวเราบางคนรู้ตัวว่ารอคอยไม่ได้ขี้เกียจรอโน่นนี่นั่นเนี่ยอะไรเราก็ไปเลือกแบงก์ก็ได้ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าอุ๊ยมองเห็นถึงคุณค่าแล้วก็ประโยชน์ของของการออมแล้วมันเพิ่มพูนมากขึ้นก็หันมาออมในรูปแบบประกันก็จบ
ครับ อืม